สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีโตวันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะ
ครับอาจารย์
เฮ้ยนั่นมันไอ้โตนี่มาโรงเรียนแต่เช้าเลย
ว่าไงเพื่อน
โหเพื่อนมาแต่เช้าเลยมานี่ดีกว่ามา
ว่าไงเพื่อน
ก็เมื่อวานอ่ะ คณิตจันทร์นภัสอ่ะการบ้านหน้า28อ่ะเราทำไม่ได้เลย
ทำเสร็จยังโส
ก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะเอาไปส่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่งเลยเอามาให้เราลอกก่อนนี่เดี๋ยวเลี้ยงชานมไข่มุก
เนี่ยพวกเราอุตส่าห์มาแต่เช้าเลยนั่งคิดตั้งนานยังคิดไม่ออกเลย
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะถ้าให้เขาก็เมื่อไหร่จะทำเป็นล่ะ
โธ่โตขอลอกแค่นี้ก็ไม่ได้ไม่มีน้ำใจเลย
ใช่ใช่เพื่อนกันอ่ะไม่มีน้ำใจเลยวันหลังไม่ต้องมาเตะบอลด้วยกันเลย
เออ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับโตวันนี้มาแต่เช้าเลยลูก
ครับอาจารย์
ครับ
ไปยิงสักสามตุ้ม น่าจะได้อยู่อ่ะสามตุ้ม
เอาไกลคิว
สวัสดีโตเพื่อนมาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะ
กินข้าวยังโต
กินแล้วกินแล้ว
เตะบอลกันเปล่า
ได้สิแต่ว่าเมื่อวานบุ๊กกับจูเนียร์ ไม่ให้เรา เตะด้วยแล้วดิ เพราะว่าเราไม่ให้ลอกการบ้านคณิตศาสตร์
ไม่ต้องห่วงไปกับเราได้เตะอยู่แล้ว
ไปก่อนนะเจอตอนเข้าแถวเจอกันตอนเข้าแถวเพื่อน
กายคิวเอาขยะไปทิ้งด้วย
ไม่ต้องทิ้งหรอก เดี๋ยวลุงภารโรงแกก็มาเก็บถังขยะมันไกลขี้เกียจเดินไป ทำไมวะทำไมวันนี้คิวเล่น
ไปไปเพื่อนอีก10 นาทีออดดังแล้วไปล้างหน้าขึ้นเรียนยามบ่ายได้แล้ว
โหไอ้โตแค่10 นาทีเอง ยิงได้อีกตั้งลูกนึง ออดดังค่อยไปดิ
เดี๋ยวขึ้นเรียนวิชาสังคมของครูชนะพลไม่ทันนะ
อย่าทำงั้นเลยเพื่อน ไปเตรียมตัวล้างหน้าขึ้นเรียนดีกว่า ครูเขาบอกไว้ว่าต้องตรงต่อเวลา
เฮ้ยจูเนียร์ฟิล์มบุ๊กกินเนาะทิ้งกันด้วยดิเดี๋ยวครูไอมาเดี๋ยวไม่ให้เล่นบอลอีกหรอก
เยอะแค่กินยังไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็ทิ้งกันเนี่ยเดี๋ยวลุงเขาก็มาเก็บเองเลย
โอ้โตเมื่อวานก็ไม่ให้เราคณิตวันนี้ก็มาสั่งให้เก็บขยะอีกทีหลังไม่ต้องมาเตะบอลแล้วนะ
เออไม่มีน้ำใจเลยอะ
กายคิว ไม่ต้องมาชวนมันอีกนะเรื่องมากว่ะ
ไม่มีน้ำใจเลยดูดิ
ก็แต่โตก็พูดถูกนะเรามาใช้สนามเราควรเก็บขยะเพราะมันเป็นหน้าที่ของทุกคน
ถ้าพวกเรากินทุกวันทิ้งขยะทุกวันโรงเรียนก็จะสกปรกไม่มีใครอยากอยู่โรงเรียนที่สกปรกหรอก
ไม่ต้องทำมาเป็นคนดีหรอกเมื่อก่อนก็ทิ้งขยะตรงนี้เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับครับ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหยุดนี่มันอะไรกันเนี่ยพวกเนี้ย
ครูครับครูครับพวกนี้เล่นบอลแล้วทิ้งขยะเกลื่อนกลาดครับ
ครูถามนิดนึงนะจูเนียร์กับฟิล์มว่าหน้าที่การทำความสะอาดในโรงเรียนมันเป็นของใครคะ
ลุงพันลงครับ
ไม่ใช่ มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนไหม
ครูชื่นชมนะคะ คนที่มีน้ำใจเล่นแล้วเก็บแล้วก็รักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่าหน้าที่รักษาความสะอาด มันเป็นของพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของลุงภารโรงคนเดียวเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้องร่วมมือกันทำความสะอาด5 สนะคะ ครูขอมอบหมายให้ทุกคนนะ ตรงนี้ที่เล่นบอลนะคะ มาร่วมกันทำ5 สตรงนี้เพื่อพื้นที่โรงเรียนเราจะได้สะอาดเข้าใจไหมคะ
ครับ
โอ้